สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับ เพื่อนๆที่มีปลาวาฬ แอล อี ดี นะครับวันนี้มีปลาวาฬมาทำกับผมนะครับ อะไรนะครับห้าเก้าชักห้านะครับ ห้าชุดนะครับก็มีชุดหนึ่งครับที่ว่า ไปประกอบนะครับเดิมเดินเบาแล้วเสียงดังก๊อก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 ไม่หายนะครับแต่พอเร่งปุ๊บหายพอสตาร์ทเครื่องเดินเบาแล้วไม่หายนะครับก็อันนี้สภาพก็อยู่ใน ดีนะครับแต่เรามองด้วยตาอาจจะไม่รู้นะครับบางทีนะครับเราต้องเอามาล้างน้ำมันนะครับเอาน้ำมันเบนซินล้างชโลมชโลมเลยนะครับอันนี้นะครับ ก็พอเราเอาน้ำมันเบนซินล้างชโลมชโลมออกนะครับ เป่ายันข้างในหมดเลยนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ย มันออกหมดจากในนี้นะครับ เราก็รู้แล้วครับว่าเนี่ยครับชามคลัตช์พังนะครับนี่ครับ อ่า เนี่ยอาการที่ว่าหลวมแบบนี้นะครับเครื่องมันก็จะดังนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำมันเครื่องอยู่ข้างในนะครับในลูกยางมันนะครับมันจะแทบจะไม่มีเสียงเลยแหละมันจะเงียบเลยแต่พอเราล้างให้แห้งสะอาดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับหมุดมันมีสี่ตัวนะครับพอเราล้างเสร็จเนี่ยเรารู้เลยเนี่ยครับ นึกว่าชิงฉับกับโมงครับเนี่ยครับฟังเสียง ก็อย่างนี้เลยนะครับอ่านิดหน่อยนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับก็เราจะเจียตรงนี้ทิ้ง เพื่อที่จะ เปลี่ยนหมุดใหม่ย้ำหมุดใหม่แล้วก็เปลี่ยน อะไรอะลูกยางย้ำย้ำมันนะครับเดี๋ยวเราก็ เจียออกเลยนะครับเราก็จะเจียกับตรงนี้ นะครับนี่ เออเจียกับหินเจียเนี่ยครับง่ายดี นี่ครับ ใส่ไปอย่างนี้เลย อ่ะ เจียเสร็จแล้ว อันหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวเจียต่ออีกสามอัน อ่าแล้วก็เจียมาเสร็จแล้วครับนี่ร้อนเลย ก็ เจียตรงนี้ออกนะครับ ก็จะมีหมุดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับในการตีหมุดออก นี่ครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับในการเอา หมุดหรือว่าดีเบส ที่ของเดิมย้ำมานะครับออก ก็เดี๋ยว หาอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมไว้เลย นะครับ นึกอยากจะทำคลิปผมก็ทำเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้อะไรทำค่อนข้างเยอะมากเลยครับ แต่ว่าลืมไปว่า เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ขอกันมานะครับว่า เจียหมุดกับตีออกให้หน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนตีถ้วยแตก ตีถ้วยบินเลยครับ นี่ครับ อย่าว่าแต่เพื่อนเลย ผมเองก็ระเบิดเหมือนกัน <laughs> อันนี้นะเก็บไว้เตือนใจตัวเองเลยว่าใจเย็นๆนะครับ จะไม่ใจร้อนอีกแล้วนะครับ นี่ครับโซนิกนะครับ ชุด หนึ่งพันแปดร้อย โอ้โห น้ำตาไหลเลย <laughs> ก็เก็บไว้เตือนตัวเองนะครับว่าอย่าใจร้อนครับ ใจเย็นๆ อย่าวู่วามครับ ค่อยๆนะครับ อุปกรณ์ของมันก็ มีเจ้าตัวเนี้ยหนึ่งตัวนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวลดกำลังอัด อ่า ตัวลดกำลังอัดที่อยู่ในแคม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็ใครมีก็เก็บไว้เลย มันค่อนข้างจะ ดีและแข็งแรงนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ นี่แคมเดิม หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้อยู่อย่างนี้ อยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ปึ๊บ นี่เอาไว้ลดกำลังอัดนะครับ ก็มีตัวเนี้ยหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น ตัวยันศูนย์ ตัวตอกศูนย์นะครับ ก็เรียกได้หลายแบบนะครับ เหล็ก mark ศูนย์นำศูนย์นะครับ นี่ก็ เป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆปากกานะครับ ก็ตรงนี้เขาจะแข็งแรงและแหลมมากนะครับ เอาไว้ตอกเหล็ก เวลาแบบว่าต้องการเจาะนะครับ mark ศูนย์นะครับ ก็จะเจาะได้นะครับ mark ให้เป็นรอยก่อน ทีนี้ครับเราก็ใช้ตัวนี้นำไปก่อนเลย เพราะว่ามันจับง่ายนะครับ เนี่ยครับ วางให้กลางตีเบาๆอ่ะ เนี่ยครับ นี่ครับ อย่าแรงอย่าใจร้อนนะครับ ไม่งั้นนะ ใจร้อนนะครับ นี่เลย แบบนี้เลยครับ บางทีต้องการใช้รถด่วนแล้วรีบนะครับ ก็ต้องไปซื้อใหม่ไกลอีก นะครับ ไอ้ไกลแล้วมีขายไม่กลัวครับ กลัวคำเดียวครับ หมดนะครับ ร้านอะไรแถวบ้านนะครับ ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ไปทีไรนะครับ หมด หมด หมดทุกที่เลยครับ รอทีก็ อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งนะครับ ถ้ามีก็ดีไปครับ แค่เสียเงินแล้วได้ของ แต่ถ้าหมดเนี้ยยุ่ง เนี่ยครับ ค่อยๆแบบเนี้ย ปล่อยค้อนลงไปเลยเบาๆเลย อ่า เนี่ยครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ มันจะถอยออกมาแล้ว นิดนึงนะครับ แต่มันยังไม่หลุดออกจากกันหรอก เนี่ย หมุดถอยออกมานะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นะครับ ทีนี้เราก็ เปลี่ยนลูกยางตัวนี้ออก เอาลูกยางตัวนี้ออก ตัวที่มันทำให้หลวมให้ดังเมื่อกี้นะครับ ที่เราดูกัน นะครับ ทีนี้ หมุดก็ค่อยๆดึงออกนะครับ อ่า ออกง่ายๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ บางคนไม่รู้เห็นมันคาอยู่ไปซัดซะแรงนะครับ เดือยเดยหักหมดเลยแบบเมื่อกี้นั่นนะครับ ก็ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ แต่ถ้าตัวไหนยังคาอยู่นะครับ ใช้ตัวนี้เสริมเข้าไป นะครับ เพราะตัวนี้เดือยมันจะลึกนะครับ นี่ ก็จะ ออกได้ง่าย แต่ตัวเนี้ยเอาไว้แค่เริ่มแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันเข้าได้ไม่สุดเห็นไหมครับ อย่าไปตีจนมันแตกมันยันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูลูกยางย้ำคลัตช์กันนะครับ ลูกยางย้ำคลัตช์เนี่ยหาซื้อได้ตามแถวบ้านทั่วไปนะครับ อ่า และร้านค้าทั่วประเทศ ที่ขายนะครับ ที่ขายเกี่ยวกับอะไหล่ มอไซค์นี่ ตัวนี้ก็เป็นยาง ย้ำคลัตช์ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ให้มาหกตัวครับ รุ่นที่มันใช้ได้นะครับ โนวาเอสครับ ดีม เทน่า เวฟร้อยยี่สิบห้า คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ มันใช้ได้หลายรุ่นนะครับ นี่มันเลยทำมาเผื่อนะครับ แต่ความต้องการของมันอะ แค่สี่ตัวแค่นั้นแหละครับ ทีนี้เราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ เราก็ดูไป นะครับ อย่างตัวนี้เขาจะให้มาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าน้ำมันเครื่องมันเข้ามาอยู่ได้นะครับ อ่า มันก็จะสึกช้าหน่อยหนึ่งน้ำมันเครื่องเข้ามาอยู่ในร่องได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะกันชามโยกได้นะครับ ตัวนี้ต้องใส่เลยสำคัญ อืม ที่เหลือเหมือนกันหมดครับ เลือกไม่ได้แล้วครับ ใส่ไปเถอะครับ ทีนี้ก็เหลือสองตัว นะครับ สองตัวเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ อ่าครับหมุดสองอัน เดี๋ยวต่อไปเราย้ำอีกชุดหนึ่งนะ ใครมาย้ำอีกชุดหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกสองตัวกับสองหมุดนะครับ มันก็ใช้สี่อัน เนี่ย เราก็ได้กำไรฟรีแล้ว เหมือนซื้อสองแถมหนึ่งชุดเลย ยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับ ก็เก็บไว้เป็นอะไร เผื่อหายดีกว่าครับ เผื่อหายหรือว่า เผื่อย้ำผิดนะครับ ทีนี้เราใส่ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็เอาชามใส่เข้าไปเลยนะครับ มันจะเว้นว่างไว้สองตัวนะครับ สองตัวนี้ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่รู้ทำไมไม่ทำมาเหมือนร้อยยี่สิบห้าเก่า นะร้อยยี่สิบห้าเก่าโซนิกนะครับ มันใส่ได้ทุกรูเลยนะครับ เนี่ย อ่า แต่ว่ามันอาจจะลดต้นทุนในการผลิตด้วยนะครับ หรือไม่ก็ มันขี้เกียจใส่หมดหกตัวนะครับ มันใส่ตรงข้ามเลย เหมือนพวกไล่เม็ดสายพานเลยครับ มีหกเม็ดใส่สี่เม็ดบ้างสามเม็ดบ้างพวกนี้ นะครับ ทีนี้ก็ เคาะนะครับ เคาะ เบาๆแบบนี้ครับ นี่เอาให้สุดเลยนะครับ พอสุดปุ๊บนะครับ ก็ดู เดือยมันเข้ามานะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะมีแหวนรองอีกตัวนึง หลายคนทำกันประกอบเสร็จแล้วคลัตช์ล็อกนะครับ ลืมแหวนนี่ครับ อ่า ลูกค้าก็เผลอติดมาให้ด้วยครับ เดี๋ยวก็ลืมไว้ลงกลึงนี่แหละครับ นี่ครับก็ มีแหวนรองนะครับ ต่อไปก็ใส่แผ่นนะครับ ก็เล็งให้ตรงมาแล้วกันนะครับ มันมีหกรูนะครับ เห็นไหมครับ แผ่นมันมีหกรู แผ่นมันของร้อยยี่สิบห้าเก่านี่แหละ แต่ว่าที่ชามมันไม่มีรู เราก็ต้องเล็งให้มันตรงนะครับ อ่า อย่างนี้ ไม่ใช่ดิ อย่างนี้ ก็ดูตรงที่เราเจียไว้อะครับ นี่ครับ อ่า แต่จริงๆใส่ร่องไหนก็ได้ แต่ใส่ให้มันเหมือนเดิมของมันดีกว่าครับ ก็เอาหมุดใส่เข้าไปนะครับ ด้านหน้าอย่างนี้ นะครับ นี่ด้านหน้าปุ๊บ เขาจะมีร่อง taper อยู่ ตรงถ้วยชามนะครับ จะมีร่อง taper อยู่นี่ครับ เป็นพอดีหมุดตัวนี้เลยนะครับ หัวมัน อ่า เราจะย้ำจากด้านหลังกันนะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับ ทีนี้ก็เราก็จะใช้แบบนะครับ นี่แบบที่เรากลึงขึ้นมาก็ทำง่ายๆ นี่ครับ ก็กลึงแบบนี้เอาไว้ยัน ยันหมุดนะครับ ที่เราจะใช้ย้ำกันนะครับ นี่ แบบนี้ครับใส่เข้าไป แล้วก็ท่านี้เลย อันนี้น่าจะเหลือ เพราะว่าน็อตมันยาวเกินนะครับ ก็หาลูกปงลูกปืนเนี้ยลองเข้าไป อีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่ะ ลูกปืนใหญ่ไปก็เอาน็อตแล้วกันครับ อ่า น็อตลองแล้วกันอ้าว ไม่ได้ครับ เล็กไป ถอยก่อน นี่ดีกว่าครับ อ่า ลูกปืนตัวเล็กขันเข้าไปนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ก็แน่นแล้ว ต่อไปก็ย้ำตรงนี้แค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ เราก็มาดูการย้ำ ทีนี้เราก็มาดูครับ เราก็หาอะไรก็ได้ที่หน้าสัมผัสมันเรียบๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็น อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นด้ามต่อบล็อกนะครับ ก็เราจะดันลงนะครับ เอาด้ามต่อบล็อกใส่แล้วก็จะดันหมุดเนี้ยลงไปเลย นี่ครับ เวลาจะดันก็ดูนะครับ ว่ามันจะเอียงไปทางไหนนะครับ ก็ระวังมันดีดนะครับ เดี๋ยวหน้าตาแหกได้ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ อ่า การย้ำก็ควรกดตรงข้ามครับ ดีที่สุด มันจะได้ไม่แอ่นนะครับ แค่นี้ก็แจ๋วแล้วครับ นี้ก็เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับ หมุด หมุดที่เราย้ำนะครับนี่ครับ ก็ ใช้งานได้ดังเดิมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ดังด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันดีกว่านี้นะ ให้มันสวยๆเลยนะ ตอนออกไม่ต้องเจียออกนะครับ ใช้สว่านก็ค่อยเจาะนะ แล้วก็ใช้มิลลิ่งก็ค่อยมิลลิ่งนะ มันจะไม่เป็นรอยแบบนี้นะครับสำหรับคนที่จะเอาสวยนะครับ แล้วก็หมุดเนี่ยครับก็ทำแบบย้ำให้มันพอดีนะครับ ก็อยู่ข้างในเครื่องนะครับ อันนี้ก็แน่นแล้ว เนี่ยครับ มันมองไม่เห็นแล้วครับ แค่มันแน่นใช้งานได้ปกติก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ ย้ำหมุดชำคลัตช์นะครับ ใครอย่าไปย้ำ เอาทางนี้เข้ามาไว้ทางนี้นะครับ ถ้ามันนูนออกมาเนี่ย เวลาคลัตช์มันฟรีมันจะไปชนข้างหลังทำให้มันเหยียบคลัตช์เบิ้ลได้ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าทางนี้นะครับ มันจะมีบูทรองเห็นไหมครับ ยังไงมันก็ไม่ชนอยู่แล้วอ่าก็อันนี้เสร็จแล้วครับ การถอดเจียร์หมุดคลัตช์ย้ำคลัตช์นะครับ ใครชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ